มันจะออก
สับปะรด
เป็นผมบ่มสับเป็นน้ำหมักสับปะรดอะครับ
ครับ
คือ ลองผสม
นี่เหรอครับเปียก
อ๋อไม่ใช่อันนี้มันน้ำฉีด
อ๋อ
มันแห้งเฉยๆผมก็เอาไว้ฉีด
อ๋อ ให้มันเปียก
ใช่ครับ คือบางทีมันแห้งไปครับ
ครับ เกาะเบ็ดไม่อยู่แล้ว
ลงไปก็มีอาการปลาตอดเลยนะฮะ รออาการให้ชัดเจนนะครับ ไม่ทันนะครับ ปลาที่นี่ลงไปกินค่อนข้างเร็วนะฮะ ต้อง ให้ทันมันนะฮะ ปลาก็คือจะตัวไม่ใหญ่มากครับ แต่ว่าลงไปแล้วมันกินเลยนะ เนี่ยนะฮะ ลงไปสายยังจมน้ำไม่สนิทปลาก็ตอดเหยื่อแล้วนะฮะ มีอาการแล้วนะ พาเดินนะเห็นไหมครับ พาเดินนะครับ เรียบร้อยครับ ปลาเล็กนะฮะ ทุนยกชัดเจนนะครับเพื่อนๆ ตัวเล็กไปนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยครับ มาต่อกันนะครับผม ถอยไปสุดสายเหมือนเดิม ลงไปก็ มีอาการปลากินเลยนะครับ ปลาเล็กค่อนข้างเยอะนะครับ หมายนี้ นะครับ มีอาการต่อของทุ่นแล้วนะฮะ เดี๋ยวรออาการ ให้ปลากินชัดเจนนะครับ เราค่อยวัดกันนะฮะ ต้องชิงจังหวะกันนะ ไวนะฮะ ทุ่นค่อยๆจมนะครับ ไม่อยู่นะฮะ ก่อนลงไปมีอาการปลาตอดเหยื่อเลยนะฮะ ทุ่นเริ่มตอกแล้วนะฮะ ปลากำลังเล็มเหยื่อนะฮะ ก็ไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งวัดนะครับ ต้องชิง จังหวะนะครับ ทุ่นค่อยๆจมแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ มาแล้วนะครับ ตัวไม่ใหญ่นะฮะ นี่นะครับ ตัวเล็กไปครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยนะฮะ ทุ่นยกขึ้นมา2ข้อนะครับผม มีอาการยก2ข้อ3ข้อแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นปลาตะเพียนนะครับผม เดี๋ยวเราเอาที่ช้อนหน่อยนะครับ ปลาตะเพียนปากบางนะฮะ อุ้ย เรียบร้อยนะครับ เป็น ปลาตะเพียนไซส์มา3นิ้วนะฮะ นี่นะฮะ ทุ่นกดจมแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เนนปลานิลนะครับ ตัวเล็กไปนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยไป ตอดเหยื่อแล้วนะฮะ กดแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ วันนี้มาตกปลาไซส์ปลาเกลือ อันนี้พอทำกินได้นะ